ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
แบบตอนที่มันก่อนจะเป็นมันเป็นแบบบ้านหมุนค่ะ
กี่วันกี่ปีมาแล้ว
เป็นเป็นสิบปีแล้ว
นั่งตามธรรมดาได้
เป็นสิบปีแล้วค่ะ
หนึ่งปีสิบปี
เป็นสิบปีจนกว่าถึงจะรู้
ปีครับหลวงพ่อ
แล้วหาหมอว่ามา
ไปโรงพยาบาลไม่รู้กี่โรงพยาบาลแล้วหมอหาสาเหตุไม่เจอเจาะ
ทุก ไปล้มที่โรงพยาบาลเลยเหรอ
โรงพยาบาลประสาทก็ไป
ไปหมดเลยเหรอ
ไปหมดเลยเข้าเครื่องเข้าอะไรหมด เจาะเลือดเช็คร่างกาย
ยาก็มากินแล้ว
สิริ สิริราชสิริเลือดไปตั้งสามโรงพยาบาลน่ะ
ที่ดังๆที่ไหนไปหมดเลย
หาสาเหตุ หาสาเหตุไม่เจอ
หาไม่เจอหาไม่พบ
ค่ะ แล้วก็เลย
อาการมันเป็นยังไง
มันจะเวียนหัวแบบบ้านหมุนหัวทิ่มหัวตำแล้วก็
เนี่ยเนี่ยนั่งอยู่นี่หมุนหรือเปล่า
มันก็เป็นแต่น้อย
น้อย
ค่ะ
มัน
อืม
มันจะเป็นตอนกลางคืนกลางวันหรือตอนไหน
มันมันตอนเช้าบางทีก็เป็นบางทีจะขึ้นไปสวดมนต์มันก็เป็นอยู่ในห้องพระก็เป็น
หมุนอยู่ในห้องพระเลยเหรอ
มันก็เป็นบางที
ให้สันนิษฐานว่ามันเป็นที่ร่างกายหรือเป็นที่ผี
ก็ มันแบบว่าที่ที่ก่อนมันจะเป็นนะคนเขาจะมาติดบ้านติดกันนะ
มาเล่นของ
ขอซื้อบ้าน
มาขอซื้อบ้านเราเหรอ
ค่ะ
แล้วเราอยู่ดีๆมันมาขอซื้อแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกันวะ
ทั้งทั้ง ก็ก็ก็บอกว่าเขาเห็นแฟนเสียแล้วก็บอกว่าเธอก็ขายบ้านให้เขาฉันก็แล้วกันฉันบอกแล้วฉันจะพาลูกไปอยู่ที่ไหน
อ๋อมันบอกว่าเธอขายบ้านให้มันละกันแล้วเธอก็ถามว่าแล้วฉันจะไปอยู่ยังไงแล้วมันว่าไง
ก็ว่าอย่างนี้ อ่า อ่าฉันไม่ไปฉันบอกไม่ไปเขาเขาได้ผัวสารวัตรใหญ่ไงเขาก็เอามาเบ่งกันแล้วฉันก็เฉยๆ
เขาขู่เลยเหรอ ไม่เขาขู่เลยเปล่า
ขู่เอาหนังสือมาให้เซ็นเลยฉันบอกว่า ฉันก็
ไม่ขู่ด้วยกฎหมายเหรอ
เขาก็แฟนเขาอ่ะเขาจะให้เซ็นหนังสือนั่นน่ะ ให้ยกที่ตรงนี้ให้เขาเซ็นแล้ว
เป็นญาติกันเลยเด็
ไม่ใช่
ไม่เลยมันเป็นใครอยู่ๆไม่เซ็น
เขาบอกว่าที่นี่มันเป็นที่วัดฉันจะขายให้ใครไม่ได้
เออเป็นที่วัดใช่ไหม
ก็ว่า ใช่แล้วก็เลยไปบอกกับหลวงพ่อหลวงพ่อเขาก็ว่าเขาเป็นร่างทรงด้วย
เออ เหรอ
อีแต่นี้แต่นี้ก็อยู่อยู่มา ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่เราก็คุยกับเขาพี่อย่างนั้นพูดอย่างนี้
แต่เราสันนิษฐานว่าเขาอาจจะเล่นของใส่เรา
อะไรแบบ ใช่เพราะว่า
เพราะเขาพูดเคยพูดหรือเปล่า
เพราะว่า ไม่พูดแต่เขาเคยทำใส่คนอื่น
เธอรู้ได้ไงเขาทำใส่คนอื่นหลักฐาน
ก็ตัวเขาเนี่ยเป็นคนบอก
มาเล่าให้เธอฟังเองเหรอ
ให้ฟังเองเพราะว่าได้สารวัตรใหญ่นี่เขาก็ทำของใส่สารวัตรใหญ่
อ๋อเหรอ
แล้วก็
แล้วถามว่าจะเป็นไงบ้างอาการ
อยู่ได้แค่สิบห้าวันก็
ตาย
หัวใจวาย
ตายเลยเหรอ
ตาย
โอ้มันเล่นงานใหญ่นี่วะ
แล้วแล้วแบบว่าพอสารวัตรใหญ่ตายเขาก็ไปเอาพระทางบ้านเขาทางเหนือ เอามาสวด ถอนของ
เหรอ
มันก็บอกเพราะว่ารู้ว่ามันติดกัน ฉันบอกพี่พี่เมื่อคืนได้ยินพระสวด ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะสองคืนสามคืนแล้วอ๋อพี่ถอนของออกทำของใส่สารวัตรใหญ่เขาพูดอย่างนี้เลย
อ๋อเหรอ มันพูดชัดๆเลยเหรอ
ชัดชัดเลย
มันเป็นหญิงเป็นชาย
คน ผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ
เพราะว่าคนแถวนั้นเขารู้สรรพคุณกัน
ว่าเจ้านี่เป็นเจ้าแห่งเวทมนต์คาถาอาคมอย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวเขาจะเล่นของใส่เรา
ค่ะ นั่นแหละเขาคนข้างในอ่ะเคยโดนเล่นมาแล้ว
เหรอ
แล้วก็ไปแล้วด้วยคน
ไม่ชอบใครเล่นของใส่เลยเหรออ๋อ
ค่ะ แล้วอยู่ๆมาลูกมาหา แม่มันเหม็นน้ำมันอะไร
แม่เขาเองเหรอหรือแม่เราลูกเรา
ไม่ลูกลูกลูกมาหาที่บ้านแม่แม่มันเหม็นน้ำมันอะไรอ่ะแล้วบอกอ๋อน้ำมันไอ้น้ำมันจันทร์หรืออะไรก็ไม่รู้
น้ำมันผี น้ำมันจันทร์อ่าอ่าอ่า
เราก็บอกทีแรกก็เป็นน้ำหอมมาก่อนอบบ้านเลยแล้วคนเดินทางมาเนี่ย
เหรอ
ทางมันอยู่หน้าบ้านก็บอกโอ้ยบ้านพี่หนอเนาะไม่ต้องใช้น้ำหอมอะไรเลยกลิ่นน้ำหอมพี่ฟองจันทร์นี่เต็มบ้านพี่หนอเลยเราบอกเออชื่นใจจังไอ้เราก็สูดเข้าไปซะเต็มที่
เหรอ
สองสามวันเท่านั้นแหละพอนั่นผีอำทุกคืน
เหรอ
ผีอำทุกคืนพอนอนดูโทรทัศน์เคิมๆเนี่ยมันเหมือนอย่างกับเงาดำวูบมาเป็น
เหรอเหรอ
นี่แล้วมากระแทก
ที่พูดมาเนี่ยจากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีละ
เป็นเป็นสิบปีแล้วก็หาหมอแบบ
อ๋อตั้งนั้นมาก็หาหมอตะลุยหาหมอ
ก็ก็หาพระไปเรื่อยลูกก็พาหาพระไปเรื่อย
เพราะว่าต่างคนต่างรู้แล้วว่าเราโดนของแน่นอน
ค่ะ
ไม่ต้องสงสัยละ
แล้ว ค่ะแล้วพระที่ไปอาบน้ำมนต์นะเขาบอกมันจะเอากันเป็นจะเอากันตายเลยหรือไง
เหรอ
ท่านก็พูดอย่างนี้ก็บอกของก็แรงดีนะคนเหนือ
อ๋อ
เนี้ย
เหรอแล้วเคยเคยเป็นคนจังหวัดอะไร
บ้านเกิดอยู่จังหวัดสระบุรี
อ๋อบ้านเธอสระบุรี
แต่มามามาอยู่กรุงเทพซอยจรัญสิบเก้า
จรัญสิบห้าเหรอ
สิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าเหรอ
ค่ะ เนี่ยแล้วก็เนี่ยแล้วก็เป็นตลอดมาเรื่อยเรื่อย
อืม ขาเขินเลยไม่มีเรื่องไม่มีแรงเจ็บปวดด้วย
ขานี่อันนี้มันแบบว่าไปไอ้นี่
ไปผ่ามา
ไปผ่ามาก่อนนี้ออกวิ่งร่างออกร่างกายไปกับเขาทุกที่กับลูก
มันก็ไม่ควรผ่าเลยเธอไม่ได้อ้วนอะไรนักหนา
มันมันจะปวดทีละขา
หรือว่ามันอาจจะเล่นของใส่ขาเธอ
ไม่รู้มันจะบวมทีละขา
บวมเลยเหรอ
บวมเดี๋ยวขานี่บวมแล้วก็ไปก็
แล้วนี่ผ่าเอาเหล็กใส่แล้วเหรอ
เปลี่ยนหมดแล้ว
แล้วยังเจ็บอีกเหรอ
มันมันก็เดินไม่สะดวกเหมือนอย่างกับ
เหมือนไม่เดิน
ที่แรกที่แรกก็เดินดี
อ๋อเลย
พออยู่ๆมาอ้าวทำไมขาเดินไม่ดีหมอก็ยังว่าอะไร
คือตอนแรกที่ผ่าก็เดินดี
ก็ได้มาสักเมื่อเกือบถึงปีอะก็เดินดีเจ็ดแปด
เดินดี
เจ็ดแปดเดือนได้ขาก็เดินคล่องคล่อง
แล้วก็เริ่ม
เอ้ยถ้าอยู่ๆมามันทำไมแบบมันปวดลงปวดลงแล้วมันเป็นก้อนอยู่อีตรงชายโครงเนี่ยอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นก้อนเหมือนอย่างกับก้อนอะไร
เหรอเลย มีก้อนที่ท้องอีก เหรอ
ถ้าเรามากันนั่นข้างนี้ไม่มีแต่ข้างเนี้ยมัน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องสันนิษฐานว่าเธอโดนอะไรเธอโดนของแน่นอนใช่ไหม
ก็ก็คิดนะแต่เราก็ไม่อยากจะโทษเขากลัวบาปเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าไปหาหมอทางวิทยาศาสตร์แล้วมันไม่เจอใช่ไหมล่ะ
ไม่เจอสองสามโรงพยาบาล
เหรอ
ทั้งโรงพยาบาลเอกชนทั้งโรงพยาบาล
สแกนอย่างดีก็ไม่เจอ
ไม่เจอเข้าอุโมงค์กันแล้วอะไรกันแล้วหัว
ทุกอย่างอ่ะ
หัวก็ ป้าหัวก็แบบว่าไม่ฝ่อ
ปกติเออสมองก็โอเค
ก็โอเคหมดแล้วร่างกายป้าเนี่ยโรคประจำตัวมีอะไรก็บอกอ๋อมีไขมันอย่างเดียวความเบาหวานอะไรไม่มีสักอย่างเหลือไอ้นี่อย่างเดียวก็
เหรอ แต่ที่เธอเจ็บนี่เจ็บตรงไหนบ้าง
ก็มันมันมันจะมีเจ็บอยู่
ตอนต้นเลยเจ็บตอนตอนตอนเธอเจ็บที่ไหน
ชายโครง ตอนตอนนั้นน่ะเหรอ
เริ่มต้นเลยตั้ง
แล้วอ๋อเริ่มต้นมันจะแบบบ้านหมุนน่ะบ้าน
บ้านหมุนก่อนแล้วเรามาเจ็บตัว
บ้าน แล้วมันก็แบบว่า เป็นไปเรื่อยเลยอีตอนนี้
ตอนนี้ก็สารพัดโรคเลยเหรอ
จะไม่ไม่โรคไม่มีแต่แบบว่ามันมีในตัวนี่แบบมึนหัว
มึนหัว กินน้ำมนต์ยัง
แบบ
กินน้ำมนต์ยัง
กินกิน
ยังยังไม่ได้กิน
กินข้างนอกหน่อย
อ่าอ่าให้เขาขวดหนึ่งเดี๋ยว
กินแต่ข้างล่างข้างนอกค่ะหลวง
เนี่ย
กินไปแล้วเหรอ
กินไปหน่อยเดียว
ข้างนอก
หาน้ำมนต์หนึ่งขวดหนึ่ง
อยู่อยู่อยู่นี่ไง
ขอให้หลวงพ่อเสก
เนี่ยมันมันมัน
แล้วใครรู้จักนี่อ่ะ
ขวดหนึ่งได้
คะ
อ่าใครรู้จักที่เอามันวางนี้
ขอหลวงพ่อเสกให้ขวดหนึ่ง
อันอัน
อันนี้รู้จักเหรอ
อันนี้นี่นี่นี่ก็ชวนมา
อยาก
เหรอเธอเป็นเพื่อนเขาเหรอ
ไปนอนอยู่ที่บ้านมาชวนมาก็ไปรักษาด้วยกัน
ให้หลวงพ่อ มีหัว
รักษาที่ไหนกัน
ที่ ที่ที่
อย่าเพิ่ง
เนี่ยไปรักษาที่ไหน
หมอปลา
ไปเรื่อยกัน ไปหมด
ไปมาหมดขุน
เหรอ
ไปหมดขุนกวีไป
กวีสยามไปมาหมดเลย
แล้วไปไปร้องแบบนี้ป่ะ
มาหมด ฮะ
เออแบบนี้แหละ
ไปร้องแบบนี้กันเหรอแล้วหายป่ะ
อ่า ไม่หาย เนี่ยหลวงพ่อมันยังดิ้น
นี่นี่นี่ก็ไปก็ไม่หายก็เหมือนกันเนี่ย
ข้างหลังเนี่ย
ไม่หายเหรอ
ไม่หายไปขุนกวีก็
แต่แต่หลวงพ่อนี่จะโอเคค่ะ
ฮะ
หลวงพ่อมันกลัวหลวงพ่อ
ไม้อะไรอ่ะ
ใคร
เขาเรียกไม้ไม้
ไม่ไม่ต้องบอกชื่อ
ไอ้ผี
ไม้ไม้ไม้อะไรนะท้าวเวสสุวรรณอ่ะ
เออไอ้ผีมัน มันกลัวหลวงพ่อค่ะ
มันมันบอกว่ามันกลัวเหรอ
จะมันกลัวมันสั่นมันก็เข้ามาแล้ว
ตี ตีตีซะ
เหรอ
เออจะไปที่อื่นไม่เป็นนะไม่เป็นหลวงพ่อ
เขียวหมดเลยอ่ะ ตัวเขียวหมดเลย
ที่อื่นมันไม่เป็น
ไปขุนกวีมาได้สี่ห้าครั้งตีซะตัวที่เขียว
เราให้หลวงพ่อเอาน้ำมนต์ตีหัวให้หน่อย
ไปเปิดให้ลูกดูบอกแม่ไม่ไปแล้วแม่ยอมตายเป็นก็เป็นเลยพอเวลาเป็น
ดีตายอย่างเดียวคุณกวี
พอพอ
เออ
ดีตายอย่างเดียว
เป็น
ดีแล้วก็เงียบแล้วก็หายไปแล้วกลับไปบ้านก็เป็นเหมือนเดิม
เออ
ค่ะ เป็นเหมือนเดิม
พอเป็นแล้วก็นอนดิ้นอยู่กลางบ้านนะ
เหรอ
ลูกมาแม่ไปหาหมอเหอะบอกไม่เอาไปหาก็โดนเจาะเจาะเลือดแล้วก็ไม่เห็นมี ผลอะไรออก
นี่ไปหามาทั่วประเทศแล้วเหรอ
ไป
ก็ที่ว่าหมอปลา
หมอปลาไปอยู่สิบเจ็ด
อีกหน่อยแม่อีกหน่อย
สิบเจ็ดคืนหลวงพ่อไปอยู่กับหมอปลาสิบเจ็ดคืน
เหรอ
แต่มันก็จะออกนะแต่มันก็ไม่ออกมันมัน
แต่นี้ไปหาหมอปลาบ้านหมอปลาฉันของฉันเหมือนปกตินะแต่กลับเข้ามาในบ้านเอาแล้วแบบ หนุ่มแม่แม่เอาอีกแล้ว
เหรอ
บ้านหมุนอีกแล้ว
เหรอ
ไอ้ลูกมันก็บอกแม่สู้แม่สู้ก็ จบจับธูปได้กำหนึ่งจุดเต็มรอบบ้านเลยอีตอนนี้ไม่รู้ช่วยได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วก็เข้าไปนอนดิ้นกลางบ้าน
เหรอ
อยู่แต่อย่างเงี้ย
ทรมานกันนะ
ทรมานค่ะหลวงพ่อ
พวกโดนของนี่ทรมานกันนะ แก้ไม่ตกเหรอ
แก้ไม่ตกค่ะก็มองไปทางไหนก็อยากเจอครูบาอาจารย์ที่ช่วยเราได้อย่างเงี้ยมันทุกข์อยู่อย่างนี้ค่ะ
อันนี้อยากอ้วกก็ยัง ให้มันอ้วกเอาเอากระถุนมา
นี่แม่
อ้วกไปอากินกินเอาอ้วก
โอ้เลยแม่ โอ้ใส่เลย กระดาษ
เวลามันเป็นแล้วมันแบบมันเหมือนอย่างกับเหยียบหน้าอกอ่ะมันแน่นหายใจไม่ออก
เวลาแม่ไปก็ต้องเอาน้ำมนต์ไปด้วย ไปพรมที่บ้านก็ได้
นี่มันสั่นๆอยู่อย่างนี้ เออเนี่ยมันสั่น
ตัวเหรอ
อืม
ไม่ตัวเอาสิ
ก็ต้องมาบวชก็ได้
อืม
มาบวชที่นี่ก็ได้ มาบวชก็สอง
ไกลแล้วคนเดียวด้วยมาลำบาก
มาบวชแค่สองสามวันลองดูก็ได้
อืม
โอ้ใส่ไว้แม่
ที่มันอยู่เนี่ยมันยังดิ้นอยู่นะ
แล้วอยู่ทุกวันมันดันเกิดเป็นก้อนขึ้นมา
มันดื้อ
เหมือน อืม
อยู่ที่เดียวกันหรือเปล่า
นี่
อืมอันนี้
นี่เขาอยู่กรุงเทพนี่อยู่
นี่อยู่จรัญสิบเก้า
โน่นฉะเชิงเทราโน่นคนละที่เลยทาง
แล้วเขาก็มาไอ้นี่มาชวนแบบว่าก็มานอนที่บ้านกัน
สามชัยเขตนู่น
อ๋อรู้จักกัน
อืมไปรู้จักกันที่บ้านหมอปลาไงแล้วก็พากันแบบว่ากลับจากบ้านหมอปลาก็ปรึกษากันว่าที่ไหนดีก็พากันไป
จากการที่บ้านหมอปลา อยากหายอ่ะ
อืม
เลยมา
ก็ ก็มาปฏิบัติที่นี่ก็ได้สักสองสาม
อืม
อืม
วันลองดูก็ได้
อืม
เวลาเรามีพลังจิตปุ๊บเราจะป้องกันตัวเองได้
ใช่ใช่
บางทีเขา ใส่มาเรื่อย
เออใช่มันเติมมาทุกวันเลย
ๆใช่เขาเติมมาทุกวันไง
ของของที่บ้านฉันมันก็ปล่อยมา
เออ แล้วมีดหมอมันก็มาดั้มหักอีกก็เลยไม่มี
ไอเนี่ย อะไรเนี่ยเขาเรียก อะไรนะ
อ้วกก็ป่ะอ้วกก็ป่ะ
นวดหน่อยเดียว
โอ้ครับ
ไม่ใช่วันวันโกนเนี้ยเริ่มอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอพอนั่นนั่นมันก็ นั่นบอกว่าจะได้ไปทำบุญทำทาน
ไม่ใช่
ได้แต่ไปใส่บาตร
ตอนนี้ปวดตรงไหนบ้าง
มันมันก็มีอยู่อีตรงชายโครงเนี่ย
เจ็บหรือเปล่า
มันก็แบบว่าถ้ากดลงไปมันจะเจ็บ
จนแล้วจนแล้วเจ็บเหรอ
แต่แต่แบบว่าถ้านั่งอย่างเงี้ยมันจะเหมือนอย่างกับลูกอะไรค้ำอยู่
แล้วมันเจ็บปะล่ะ
มันก็เจ็บน้อยๆ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มีอะไรผิดปกติบ้าง
แล้วเมื่อ มี อี
ตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยก็มีอยู่อีตรงเนี้ย
สมองปกติเปล่า
มันก็แบบว่ามีมีการมึนๆอ่ะ
มึนแล้วหมุนหรือเปล่า
มันมันไม่หมุนถ้าหมุน นั่งไม่ไม่รอด
อันนี้มันมันมึนนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
เท่าเดิมน้อยลงหรือว่า
มัน
มากขึ้น
มันมันก็ปกติเดี๋ยวมันจะมีตอนเย็น แล้วก็ตอนเช้ามีสองอย่าง อย่างเงี้ย
อาการประจำวันต้องเป็นแบบนี้
จะ
ทุกวัน
จะ หมอให้ยาอะไรมากินก็กินก็อย่างนั้นแหละไม่ไม่
ไม่ work
ไม่นี่แล้วก็นอนนี่ก็นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
บอกก็หมอหมอให้ยามาเต็มเลย ยานอนหลับ
กินไม่หลับ
กินถามนี่ที่ไปนู่นยังกินเอายานอนหลับไปกินยังไม่หลับเลย
นี่ใส่สวดมนต์มากๆหลวงพ่อจะได้หลับดี
เอาขามา
พวกนั้นก็ก็บอกโอ้ยขอบตาเขียว
ตั้งตั้งตั้ง
หนึ่งแบบนี้ไหม แบบนี้
เออ ดูดิมันจะมีผีป่ะ
ทนไว้
ไม่ได้กดเลย พอๆกันเลยวะ
โอ้ เออ อืม
ตอนนี้ทำไมมีเยอะจัง
เออ
มีเยอะ
ก็ผีมันเต็มไปหมดแล้วไง มันเดินเข้าบ้านเข้าคนทุกคนเลย
โอ้
ไม่พวกแบบจิตใจไม่เป็นธรรมะก็เข้าเลย
แล้วเมื่อสองวันก็ไปเจอไอ้งัวอะไรอ่ะสองตัวมันอยู่แถวหน้าประตูบ้านใต้ต้นไม้ต้น ปลูกไว้ตกใจเลย
แล้วไปจับมาอีก
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บ
ลงมือเสียงไม่ธรรมดานะ
ชาเลยโอ้ เออ หลวงพ่อเจ็บ โอ้หลวงพ่อเจ็บอ่ะ
เย็น
โอ้
ดีใจอ่ะแม่ โอ้ดี
เป็นไง
ดีใจมาก
เออ
ดีใจน้ำตาโล่ง
เออ
ฟังดูมันเหมือนไม่ใช่คนไทย
กัมพูชา
กัมพูชามาบวชอยู่นี่แหละ ช่วยหลวงพ่อ
โอ้ เจ็บ เออ อ๋อ โอ้ โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ยหลวงพ่อ โอ้ย โอ้ย
เหมือนเขาในคดีเลย
โอ้ยโอ้ยอืม อื
ทน
ออกไปได้แล้วผีเอ้ย
ม อื
มีอยู่กับเขาทำไม
ม
เขาไม่ได้เป็น
โอ้ย
เจ้ากรรมนายเวรไปอยู่กับเขาออกไป
โอ้ ย เออ เออ
ตัดคอขาด
โอ้ย
ไปออกไปจากร่างเขาได้แล้วไป ห้ามอยู่ เขาไม่ได้ไปทำบิดทำบาปอะไร
โอ้ย
ไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวร
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บมากเลย
ออกนะ
เออ
อย่าเห็นหน้าอีกนะ
เออ
ตามนี้ พรุ่งนี้ไปใส่บาตร
ก็ใส่ให้เขาเรื่อยแล้วก็
ไม่บอกมันบอกว่าที่หลวงพ่อบอกเนี่ย เอาไปแล้วห้ามเข้าอีกเด็ดขาดไม่ได้
โอ้ย
ออกไปเลยไป
โอ้ย
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ ไม่ได้
เออ
เอาบุญแล้วไป เอาบุญหลวงพ่อไปแล้วออกไปได้ เอาท้องมาดูเดฟท้องเป็นยังไง
โอ้ย โอ้
สะใจดีไหม
ย
<laughs> นี่เหรอตรงไหน
มันจะอยู่แถวชายโครงตรง
นี่เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกันหลวงพ่อเนี่ย
ไหนไหนไหน
มันจะเป็นก้อน
ตอนอ่ะเธอเข้ามาใกล้
รู้เลย โอ้เดี๋ยวก่อนสิ
เข้ามาใกล้หน่อยอย่าไปไกล
โอ้ยโอ้ย
ตายแน่วันนี้
เอ
นี่เหรอ
อค่ะนั่นแหละมันจะอยู่แถวแถวนั้นแหละ
อ้าวผีเอ้ย
เออ
ผีผีตื่นขึ้นมา ออกมาจากที่นี้ได้แล้ว
เออ
ไปไป
เถอะไปเถอะอย่าจองเวรกันเลยแม่คุณเนอะ ใส่บาตรก็อุทิศส่วนกุศลให้ บางทีบอก
พุทธังสลายธัมมังสลายสังฆังสลายหายหายไป
เออ เออ เราก็ไม่เคย
อยู่ในกระดูกในเอ็น
เออ
แอบที่ไหนในโครงกระดูกในใต้
เออ
ในปอดในม้ามออกมาให้หมด
เออ เออ
ออกมาที่การวันนี้
โอ้ย โอ้ย
ไปได้ออกไปได้
เออ แต่เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยช่วงนั้นน่ะมันอยู่เป็นก้อน ที่นั่งสวดมนต์นั่งสมาธินะมันเป็นมันเหมือนอย่างกับเด็กมีเด็กอยู่ในนั้นน่ะ
เรามีเรื่องเด็กก็เปล่าเรามีแท้งก็เปล่า
ไม่มี มีลูกหกคนไม่เคยทำแท้งเลย
แท้งเองอ่ะ
ไม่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 เคยทำไม่เคยแท้งเองเลยสมบูรณ์หมด
เนี่ย
ทั้งหกคนเลย เออ
เอาออกไปจากที่นี้ได้แล้ว ไปเลย
อื
สมุหะเนยะสมุหะนติสมุหะคโตสีมคทังพันธะเสมายัง วังเอวังเอหินะเคลื่อนโนถอนพุทถอนขานเคลื่อนยะเลื่อนลอยลุดหายไปด้วยนโมพุทธายะ อิติวิงสาอิติวันตาติโพธิมุตโตติปโสเจนะโมอัญญมโนโต
โอ้
อิทธานสีเนขมาปัญญารันติสัจจาทิฐานาเมตตาอุเบกขาวิดโวคันติสิยโต ยะถาคุงคาโสตังมานาเทนะปฏิฐาตุปรังทุภาวนิมนาเทนาทิตาทิสุสุตังมังเจเจโต อิติวิงสาตมันตาติโพธิมุตโตเตโสยมโน อายติโพนโตอิทธานสีเนขมาปัญญารันติสัจจาโวคันติสิยโต ยะถาคุงคาโสตังมานาเทนะปฏิฐาตุปรังทุภาวนิมนาเทนาทิโตตังมังเจเจโต อิติวิงสาตมันตาติโพธิมุตโตติโสตมยันโต อิทธานสีเนขมาปัญญาสันติสัจจาริสายุโรคันติเสโตยะถาคุงคาโสตังมานาเทนะปฏิฐาตุปรังทุภาวนิมนาทิโตติตังมังเจโตอิติวิงสาตมันตาติโพธิมุตโต อิติวิงสาตมันตาโตอิทธานสีเนขปัญญาสันติสัจจาริสายุคันติเสโตนะโมโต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  อ่า
นั่นที่หัวไม่ให้มันเวียน เวลานั้นน่ะ ขนาดห้องพระบ้านเรามันยังไม่เวียนเลย
แล้วก็จะวัติรุวันตังเวสสุปะตังวุธัง ยมานาสาวตังอมตะวุธังนังยังปัญจวุธังภะคะวะโตตุมุสาหิ สังสาวตังเวสสุวันตังตังสาวตังสาวตังปัญจวุธังภะคะวะโตตุมุสาหิ สังสาวตังเวสสุวันตังตังยมาสาวตังสาวตังปัญจวุธัง ภะคะวะโตตุมุสาหิสังสาวตังเวสสุวันตังตังสาวตังปัญจวุธัง ภะคะวะโตตุมุสาหิ สังสาวตังเวสสุวันตังตังสาวตังปัญจวุธัง พระคัมภีร์วัจุนังวัจุนังสาหิสังสาวตังเวสสุวันตังตังสาวตังปัญจวุธัง พระคัมภีร์วัจุนังสาหิสังสาวบุญใดที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาขอให้ดวงวิญญาณได้บุญได้กุศลแล้ว หายเจ็บหายปวดหายมืดหายงง เมื่อเรามีได้สะสมมาดวงวิญญาณทั้งหมดวิญญาณดวงวิญญาณ ความเพียรเพียรได้ทำมาขอให้ดวงวิญญาณได้บุญได้กุศลแล้วให้บุญกุศล
รู้เรื่องพระพุทธรูป
อืม
ถึง เยอะมาก
ตรงที่ที่ สาธุสาธุสาธุอ่ะ
ผมผมน้ำมนต์ให้หน่อย
ลองลองลุกเดินดูดิ
ไม่ค่อยนะพี่ อยู่ได้
ก็พอเดิน พอเดินดีกว่าไอ้ที่นั่นนะ พอนั่นมันจะเซอ่ะ พอนั่นมันก็จะเซ
เบาขึ้นป่ะ
เบาขึ้นหน่อยค่ะ
ดีละ ไม่ได้ มันน้ำมนต์ไปกิน
ค่ะ
ร้อยไปได้ ดีขึ้นเปล่า
ดีขึ้นหลวงพ่อแต่
ขอพรมน้ำมนต์หน่อยครับ
พรมน้ำมนต์แล้วมันยังดิ้นดิ้นอยู่ข้างหลังตรงที่
ดิ้นตรงไหนอีกอ่ะ
หลังเนี่ย
ดิ้นเยอะดิ้นน้อย
ดิ้นน้อยลง
เอามาใกล้ๆทีนึงนะ ตรงไหนตรงไหนจี้เลย
แต่ที่มันจะตก
เนี่ย เข้าทางนี้เธอไปหน่อยนึง เนี่ย เนี่ย
แล้วเออแต่ มันที่มันมามือขึ้น เบาลงเยอะแล้วหล่ะหลวงพ่อ
อิติปะระมะริงสาอิติสมุตะอิติโพธิมนุตโตอิติปิโสเจเตนะโม อายันตุโพนะโตอิตตามสีเนกมะปัญญาเวลาคันติสัจจะอธิฐานะเมตตาอุเบกขายุดาโยคันทันเตสิยโตยถาคุงคาโสตังมานาเจนะปฏิทาตุ